สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้กลับกล้อง <laughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนแก่เนาะ ก็มีเรื่องเล่าเยอะ <laughs> ไม่ใช่แก่กะโหลกกะลานะคะ นี่แก่ประสบการณ์ค่ะ <laughs> ก็จะมาคุยเล่าเรื่องพิซซ่าค่ะ เนี่ยหลังคาก็ทำแบบอิตาเลียน <laughs> ไม่เป๊ะแต่ก็ช่างเขาไปซื้อมาก็พอได้ <laughs> ออกสไตล์อิตาเลียน <laughs> หลังคา แล้วก็ทำเตาอบ เตาอบทำเองค่ะ แล้วก็ซื้อหลายอย่างค่ะ ลงทุนไปเยอะเหมือนกัน ลูกไม่เอาจริง แต่ทีนี้เขาจะกลับบ้านมาแล้วก็จะให้เขา มันต้องทำอาหารขายก่อนนะคะ พิซซ่าก็โอเคค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำ อย่าทำอาหารไทยเลย เพราะว่าใครๆก็ทำได้ แต่เราทำอร่อยนะ <laughs> เป็นแม่ครัวระดับไม่ใช่ระดับชาตินะคะ ระดับนาชาติค่ะ <laughs> ต้มข่าเราก็ไม่เหมือนใคร พิซซ่านี่นะคะ เขาจะต้องเอาไอ้น้ำมันมะกอกมันแพงหน่อยค่ะ น้ำมันมะกอกเอามาดองอ่ะ ใส่พริกเข้าไป พริกจะคั่วสักหน่อยก็ได้ พวกเนี้ยเอาลงกระทะให้แตกกลิ่นนะคะ มันจะมีพริก มี bay leaf มีออริกาโน มีโรสแมรี่ มีแตมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ดองไว้ค่ะ แล้วเวลาเราจะลงแป้ง เวลาเตรียมแป้งเราก็ใช้พู่กันแปรงอะค่ะ ทาชุบแล้วก็ทาซะก่อน แล้วก็ใส่หน้าใส่อะไรไป ใส่ราดซอสก่อน แต่ซอสนี่เราจะทำเองนะคะ ใช้มะเขือเทศสดค่ะ ก็ทำเป็นโบโลเนสซอสค่ะ แต่ไม่เข้มข้นนะคะ ถ้าใส่พวกสมุนไพรไปเยอะก็คนบ้านเราเขาก็จะไม่ชิน ใส่เบาๆแล้วก็ทำโบโลเนสซอสแล้วก็ราดซอสก่อน โบโลเนสซอสส่วนใหญ่ก็จะมีพาปริกาเขียวแดง แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็ อะไรนะ เนี่ยลืมอะค่ะ จะพูดอยู่แท้ๆโรคชราค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเป็นหลักใช่ไหมคะ มะเขือเทศหอมใหญ่ แล้วก็พาปริกา พริกระฆังอะค่ะ เป็นหลัก แค่นั้นนะคะ แต่ทำให้เขาเละนะคะ เคี่ยวหน่อย แล้วก็เอามาทาแป้งอะค่ะ แล้วก็วางไปจะใส่อะไร ซาลามี่เฉยๆก็ได้ ซาลามี่แพงนะคะ ซาลามี่แพง แล้วก็มีทางบ้านเราก็จะมีปูอัดอะไร ซอส ฮาวายเอียนซอสอะไรพวกเนี้ยของพิซซ่าจริงๆเขาไม่มีหรอกค่ะ ปูอัดก็ไม่มีแฮม มีแฮม มีกุ้ง มีทะเลนะคะ มีทะเล มีแฮม แฮมชีส แล้วก็ ซาลามี่ ซาลามี่นี้เขาจะใส่แต่ซาลามี่เฉยๆ แฮมก็ชีสแค่นั้น แล้วก็ทะเล เขาจะไม่มีอะไร ปูอัดบ้านเรามีทางเมืองนอกไม่มี <laughs> หรือว่าเดี๋ยวนี้มีแล้วก็ไม่รู้นะ พวกผักเขาก็จะใส่พวก อเบอร์จีน มะเขือเทศสีม่วงค่ะ เขาชอบกินกัน ใส่พิซซ่า ลืมไปละ <laughs> เราทำออกมามันเลยมีกลิ่นอายของอิตาเลียนไงคะ เพราะเราก็มีเพื่อนอิตาเลียน มีร้านอาหาร เพื่อนของลูกชาย แล้วก็ คนรู้จักกันนะคะ เจ้าของร้านพิซซ่าค่ะ โทนี่ค่ะ โต๊ะพิซซ่าเขาก็จะมีน้ำมันมะกอกดองนะวางไว้ให้เราค่ะ ถ้าไม่พอเราก็ใส่อีกค่ะ อร่อยค่ะ <laughs> มันกลับจาก เบลเยียม มามี 62 กิโลค่ะ <laughs> ชอบอาหารฝรั่ง โอเคค่ะ เรื่องเล่าพิซซ่าค่ะ <laughs>